ร้องเพลงไปเลย
ใช่ค่ะ
น้องจินครับเออเข้าวงการแรกเนี่ยอยู่กับวงอะไรครับ
ตอนที่จบป หก นะคะก็มาอยู่ที่วงหมอลำ
ครับ
คณะเมฆลาลำเพลิน
เมฆลาลำเพลิน
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นไปร้องเพลงเลยหรือเปล่าครับ
ยังค่ะไปเก็บชุดค่ะ
เก็บชุด
ไปไปเป็นเด็กเก็บชุด
อ๋อเริ่มจากเด็กเก็บชุดก่อน
ใช่ค่ะเก็บชุดแล้วก็ดูพี่เขาลำหน้าเวที
โอ้แล้วก็จำมา
ค่ะ
แล้วได้ไปเต้นไปเต้นบ้างไหม
มีบ้างเป็นบางครั้งเวลาแดนเซอร์เขาขาดหนูก็เต้นหนูก็ฝึกเต้นทั้งฝึกเต้นทั้งเก็บ
ได้ทั้งร้องทั้งเต้นเลย
น้องจินมาทั้งทีเนี่ยคุณนุ้ยคุณตีคะดิฉันอยากฟังน้องร้องหมอลำ
อ้าว
มันก็กี้ก็ลำไป
ก็หมอลำ
เอาเป็นหมอลำแบบเกริ่นนะแบบหมอลำแบบแบบพื้นบ้านเลยอะผมหมอลำ
หมอลำฟังบ่อยแล้วอยากฟังพยาบาลลำบ้างอะมีไหมครับ
อีกแล้วเหรอเต๋
อันนา
แหม
เอางี้งี้ถ้าจะร้องจริงเนี่ยผมขอเสนอเด็กหนุ่มอีกสักคนได้ไหม
อ๋อมา
คนนี้เขาก็มาจากที่ราบสูงเหมือนกันนะครับน้องคนนี้เขาก็รำเก่งร้องเก่งเหมือนกันเป็นเด็กใน The Comedian ของเรานี่แหละครับ
ใครใคร
ค่ายทหาร
น้องเก่งกาจเอ้ยน้องเก่งกาจ The Comedian มาลูก
นี่เลยไปยืนข้างพี่เขา
พี่เก๋มานี่ไอ้น้อง
นี่อ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจินตลาครับ
เฮ้ยนี่
นี่
ไม่สังเกตทรงผมแล้วครับคุณ
อ๋อ
นี่ไงทรงเอกลักษณ์ของเขา
นี่หน้าพี่จินตลาเนี่ยสีเปลี่ยนเลยสงสัยแดดร้อนจัด
นี่นี่นี่เก่งเกิดใช่ไหมคะ
เก่งกาจ
เก่งกาจ The Comedian
โอ้ยพี่เคยดูอยู่ในตู้เย็น
ในทีวีทีวีครับหลาเล่นสองห้าแล้วนะ
แล้ว
หนูลองดูหนูลองดู
เดี๋ยวจะให้ร้องคู่กันเลยงั้นเชิญ announcer หน่อยฮะคุณตี๋ ดอกสะเดาครับเป็น announcer หน่อย
ท่านผู้มีเกียรติครับเมื่อประมาณปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ไม่ทราบว่าวงการลูกทุ่งมีหรือยัง
อะไรครับ
แต่ตอนนี้วันนี้เวลานี้ และช่วงนี้เราจะพาท่านมาฟังนักร้องสาวเสียงพิณจินตหรา พูนลาภ
ครับ
กับนักร้องเสียงเขียดตะปาดเก่งกาจ The Comedian พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับกับนักร้องทั้งสองด้วยครับ
กุหลาบแดง
ชอบเสียงเหรอ
เหยียบเท้า
โอ้ลำยังไม่ทันไรแล้วมีเรื่องกันซะแล้ว
อยากฟังแบบใกล้ชิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิดจิฟังพวกเขาหูอยู่อันนี้
แล้วเหยียบคู่ด้วย
หูอยู่ป่ะจ๊ะ
หูอยู่
กุหลาบแดง กำลังอา กำลังบานที่ลาน ส่ง ละมอบให้แม่โฉมยง ดาบร้องความรักไว้อย่าลังลังบาคาเจ้า
เสียวให้ตายเลยสันบ่ เห็นน้องเจ็บบ่พอหรือได้น้อจังกล้า เฮ็ด
โอ้ยอีลีตี
ตัวใจน้องจนสำเร็จเสร็จจากหักอกแล้วถึงขนาดส่งการเชิญ
บ่เคยตัวจากเทียเด้อ
ซ้ำมาน้องไปขา ซ้ำเอิญน้องไปขาบ่ฮู้ว่าอายยัง
โอ้ย ช่างว่าช่างว่า
อยู่ใส่ล่ะ
สามแล้วสามห้า
สามห้า
สามแล้ว
หลง
สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวัน
แค่อายเลือกเขาผู้มาทีหลัง หัวใจก็พังมันยับมันเยินเหลือเกินจะทน นอนหลบเลียแผลใจ ทั้งอายผู้คน หลายเดือนผ่านพ้นน้ำตาจึงหล่นเปียกหมอน จู่ๆได้รับการงานวิวาห์ไอ้ฝากเพิ่นมาพร้อมกำชวาให้ไปอวยพร ไปแสดงความยินดีวันนายเคียงหมอนไปร่วมอ่อนซ้อนเจ้าสาวคน งาม
ไม่ธรรมดาร้องกับน้องเก่งกาจอันนี้เขาเป็นยังไงฮะหมอลำชัดไหม
ชัดค่ะชัดมากแสดงว่าถูกฝึกแล้วก็เรียนมาเพราะว่าเสียงของหนูมันจะผ้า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 ของน้องเขาชัดเจนค่ะ
ถ้ายังไงก็แล้วแต่นะครับถ้าน้องนี่เสียงดีแล้วก็มีอนาคตจริงๆผมอยากจะฝากน้องไว้สักคนนะครับพี่จลา
ค่ะ
นะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวเด้อเอื้อยเด้อ
อ่ะ ไปไปอยู่กับพี่เขาพี่ฝากไว้แล้วไป
ครับ
เฮ้ย เข้าไปเฉยๆก็ได้
นี่สักหน่อยก็ได้
โอ้โห
ครับผมเมื่อนี้ก็ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสนะครับว่ารวมร้องเพลงครูเอื้อยเนาะยายจิน
จ้ะ
จากบ้านเดียวกันนะครับพี่จินเป็นคนเกษตรวิสัยนะครับ
เอาก็รู้ดีแท้
จานธงเกษตรวิสัยบ่ฮู้จังไหนติดตามเอื้อยมาตั้งผมเป็นเด็กน้อย
โอ้
นะครับ
อุ้ยเอาอีกแล้วอันบดเด็กหน่อย
ครับ
เอาแล้วพอแล้วรู้สึกจะมัน
ว่าต้องเว้าผ่านไปเลย
มันกันอยู่สองคนแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรเศร้าเศร้าเศร้า
อ่าเอาละวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องเก่งกาจเนาะแหมวันนี้มาโชว์เสียงมาได้ฟังเขาร้องหมอลำเต็มๆก็วันเนี้ย
ครับ
อ่าแล้วก็แหมวันนี้ก็คงปลื้มเนาะได้ร้องกับจินตหรา พูนลาภ
นัก
ครับ
ด้วย
ร้องขวัญใจ
ผม
อ่าแล้วก็ที่สำคัญเราก็ต้องขอขอบคุณคุณจินตหรา
ของเขา
พูนลาภด้วยที่ให้เกียรติแก่โรงระบำจำอวดเอาละเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะคะเราต้องขอบคุณคุณจินตหรา
ครับ
ขอบคุณด้วยนะครับขอบพระคุณด้วย
พูนลาภมากๆเลย
ความสนุกสนานยังไม่จบมาพบกันใหม่ในช่วงหน้านะครับ